พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
ถ้าหากว่าไม่มีบุญวาสนาไม่ต้องอธิษฐานมันจะเป็นบาป จะเป็นกรรมแลนแค้น จะไม่สามารถจะแสนจะคิด ท่านจะไม่สามารถจะพิจารณาปัญญาของท่านได้ นี่แหละวันเวลาล่วงไปเราทำอะไรอยู่ การเจริญกุศลภาวนาดีที่สุด ได้ ท่านทั้งหลายอย่าได้ประมาท อย่าประมาท ด้วยการกระทำของตน ทำอะไรระแวดระวัง ระวังจิตอย่าให้กลายเป็นพิษเป็นภัย ระวังใจให้สงบ ปรารภธรรม ทำให้เรามีสันติวิธีสร้างความดีในอารมณ์ของตนตลอด
สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตราหอยหลอด โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง